หยุดถือมั่น หยุดหวั่นไหว ภิกษุทั้งหลายในกาลใด อวิชชาของภิกษุดับไป วิชชาเกิดขึ้นแล้ว เพราะอวิชชาหายไป วิชชาเกิดขึ้นนั่นแหละ ภิกษุนั้นย่อมไม่ทำความยึดมั่นในกามให้เกิดขึ้น ไม่ทำความยึดมั่นด้วยทิฏฐิให้เกิดขึ้น ไม่ทำความยึดมั่นในศีลและวัตตะให้เกิดขึ้น และไม่ทำความยึดมั่นว่าตัวตนให้เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อไม่ทำความยึดมั่นทั้งหลายให้เกิดขึ้น ย่อมไม่หวั่นใจไปตามสิ่งใดๆ เมื่อไม่หวั่นใจ ย่อมดับสนิทเฉพาะตนโดยแท้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อการทำที่สุดทุกข์เช่นนี้ มีได้มีอีกต่อไป ดังนี้แล สาธุ